แล้วก็พูดถึงรูปปั้น นะต้องเติมเรื่องนี้ก่อนจะไปเรื่องการเมืองฮะ ครูกายแก้ว
ค่ะล่าสุดนี่ย้ายออกจากบริเวณด้านหน้าของสวนลุมไนท์บาซ่าเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปไว้ด้านหลังตรงลานจอดรถ
โดนอุ้มไปแล้วเหรอ
โดนอุ้มไปแล้วนะคะ
แล้วมีอิทธิปาฏิหาริย์อะไรไหมขัดขืนไหม
ไม่มี มีแต่คนเช่าพื้นที่กับเจ้าของทะเลาะกันค่ะ
<laughs> นั่นไง อิทธิปาฏิหาริย์ไง
ของครูกายแก้วเหรอคะอันนี้เป็นภาพจังหวะตอนที่เคลื่อนย้ายหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเจ้าของพื้นที่คือการรถไฟเนี่ยก็มีการเรียกค่าปรับนะคะจากเจ้าของบริษัทบาซาแบงคอกซึ่งเป็นโรงแรมตรงนั้นนะคะไป1.3 ล้านวันนี้เขาก็เลยมีการย้ายครูกายแก้วออกไปด้านหลังบริเวณลานจอดรถซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่ได้ย้ายแค่ครูกายแก้วนะคะแต่ว่าย้ายรูปปั้นอื่นๆประมาณ7รูปมีทั้งขุนแผนพระแม่อุมาพระพรหมจิ้งจอกเก้าหางเทพเฮ่งเจียเทพนาจาเทพเจ้าไฉสิงเอียะรวมทั้งหมดเนี่ย8รูปปั้นเอาไปไว้ด้านหลังก็มีการทำพิธีนะคะแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือจังหวะตอนที่ย้ายครูกายแก้วเนี่ย
ครับ เขาย้ายยังไงยกออกไปเลยอย่างนี้เลยเหรอ
ใช้เครนค่ะค่อยๆยกออกไปแล้วก็เอาไป
เฮ้ยเหาะได้
ใส่รถ
เอามีเคน
มีเครนแล้วก็
นึกว่าลอยอยู่ๆลอยขึ้นไปเอง
ไม่ใช่แล้วก็มีรถแล้วก็เอารถเนี่ยเข็นเอาไปไว้ด้านหลังแล้วพี่หนุ่มเชื่อไหม้มีคนตามไปไหว้ที่ลานจอดรถด้วยนะ
โอ จิ้งจอกเก้าหางก็ไปด้วยเหรอ
ไปด้วยคือไปหมดเลย
บินไปหมดเลย
เนี่ยค่ะไม่ได้บินไปกับรถคันนี้ค่ะ
นะ
<laughs> นี่
อ๋อ
<laughs> รถเครนเป็นคนพาไป
บินเป็นสำนวนไงว่าบินไปแล้วไงบินแล้ว
บินไปแล้วค่ะ
ปลิวแล้วอย่างเงี้ย
ปิวแล้วครูกายแก้วบินไปแล้วนะคะทีนี้อย่างที่บอกค่ะว่าไอ้จังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเคลื่อนย้ายไปก็มีการทำพิธีถอดดวงวิญญาณอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะ
โอ้โห
มีการนำพระสงฆ์5รูปมาทำพิธีทางศาสนามีการสวดถอดดวงวิญญาณที่อยู่ในรูปปั้น4มุมพอสวดเสร็จก็ยก ครูกายแก้วขึ้นมาบนรถแต่ที่
ตักทรายออกจากกระถางด้วยตอนท้ายอ่ะ
ใช่
มันเป็นเคล็ดพิธีที่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
คุณหมิว
อ๋อมันจะมีทราย4จุดนะคะ
มันเป็นเคล็ดพิธี เพราะตอนมาเนี่ยมีพิธีไงตอนออกต้องถอดพิธีต้องมีพิธีถอดดวงวิญญาณที่อยู่ในรูปปั้น
แล้วเขาบอกว่ามีการปัดเป่าเอาเสนียดจันไรออกจากพื้นที่ด้วย
เสนียดจันไรออกไป
อันนี้ผู้บริหารโรงแรมพูดนะคะ
ก็ทำพิธีกัน
แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาไปไว้บริเวณลานด้านหลัง
ครับ เจ็ดรูปปั้นเลยนะ
คือรวมทั้งหมดเนี่ยถ้ารวมครูกายแก้วเนี่ย8 ครูกายแก้วเนี่ย1แล้วก็มีรูปปั้นเล็กๆเนี่ยอีก7อย่างที่บอก
ครับ มีอะไรบ้างฮะ
มีขุนแผนพระแม่อุมามีพระพรหมมีจิ้งจอกเก้าหางมีเทพเฮ่งเจียมีเทพนาจาแล้วก็เทพเจ้าไฉสิงเอียะ
ครับ
เนี่ยรวมทั้งหมด8รูปปั้นนะคะยกไปทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็ ทางบริษัทเองเนี่ยนะคะก็บอกว่าถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อขอรับได้แต่ถ้าเจ้าของจะมารับไปต้องจ่ายเงิน1.3 ล้านนะเพราะว่าเจ้าของเนี่ยเขาจ่ายให้กับการรถไฟไปแล้วเป็นค่าปรับก่อนหน้านี้
อ้าว
อันนี้เป็นจังหวะตอนที่แบบต้องเอาสายสิญจน์มาผูกด้วยนะคะ
ครับก็เป็นไปตามความเชื่อฮะ
นี่ เป็นไปตามความเชื่อ
โอ้รูปใหญ่เหมือนกันนะเทียบกับคนนะ
ใหญ่มาก ทีนี้จังหวะก่อนที่จะมีการเคลื่อนย้ายรูปปั้นนะคะอย่างที่บอกว่ามีช็อตตอนที่เจ้าของรูปปั้นครูกายแก้วนะคะเขาปะทะกับเจ้าของ โรงแรมซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะคะจังหวะนี้มีการพูดคุยกัน
นี
คือ่ด้านซ้ายเนี่ยเป็นเจ้าของครูกายแก้ว
เผชิญหน้ากัน
ด้านขวาเนี่ยเป็นผู้บริหารของโรงแรมถึงขนาดมีบางช่วงบางตอนผู้บริหารโรงแรมบอกเลยว่าคุณที่เช่าพื้นที่อ่ะคุณไปเช่ากับผู้บริหารชุดก่อนคุณถูกหลอกหรือเปล่าไปดูจังหวะนี้นะคะ
ณวันนี้ถ้าคุณจะถอนศาลคุณจะยกศาลออก คุณใช้อะไรในการยกศาล
ใช้สิท
ใช้สิทธิอะไร
ธิของบริษัทแบงคอกไนท์บาซ่าซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้ตัวจริงแล้วคุณเอาเข้ามาตั้งนะโดยไม่ได้รับความยินยอมไม่จำเป็นผมเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วมีคำสั่งศาล มันไม่จำเป็นไม่ได้
ไม่ใช่คุณสังเกตคุณนี่สมมตินี้
เพราะว่า คือมันก็จะมีเรื่องสัญญาคืออย่างนี้มันก็ต้องมีการ
คุณสมมติเดี๋ยวสมมติว่า เดี๋ยวเป็นงี้
มันก็ต้องมีการพิจารณาคดีจากศาลถูกไหมครับ
ผมจะยกตัวอย่างให้คุณฟังคุณจะเข้าใจง่ายกว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นั้นไม่ต้องยกตัวอย่าง
นะฮะ ไม่สมมติว่าบ้านคุณเนี่ยอยู่ๆคนเอาของไปตั้งในบ้านคุณเนี่ยนะครับคุณมีสิทธิ์ยกออกไหมหรือคุณต้องไปฟ้องศาลให้ยกออกไปนะฮะสมมติว่าไอ้คนข้างบ้านเนี่ยทำสัญญาเช่าให้คนเอาของมาตั้งในบ้านคุณนะครับถามว่าไอ้คนข้างบ้านคุณเนี่ยมันมีสิทธิ์ไหมอันนี้บอกเลยว่าไม่มีใช่ไหมฮะสองเนี่ยเอามาตั้งคุณก็ต้องยกออกไปแล้วคุณจะบอกให้ศาลให้ออกได้ไหม
เอางี้แต่ ณวันนั้น คุณได้เป็นเจ้าของบ้านหรือไม่ณวันที่ไม่ใช่ดิณวันที่ผมทำสัญญา
เป็นที่ เดี๋ยวก่อนนะ
วันนั้นน่ะเป็นเจ้าของบ้านอีกคนถูกไหมครับ
เดี๋ยว
นี่ค่ะอันนี้เป็นจังหวะตอนที่ปะทะกันด้านขวาเนี่ยคือคุณไพโรจน์เป็นกรรมการชุดปัจจุบันนะคะที่เสียค่าปรับให้กับการรถไฟซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ใช่ส่วนด้านขวาอันนั้นคือเจ้าของครูกายแก้วที่มาเช่าพื้นที่คือเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะคะคือก่อนหน้านี้มันจะมีกรรมการอีกชุดหนึ่งที่เขาให้เช่ากับคนที่อยู่ด้านขวา
โอ้โห ครับ เป็นคนที่ไปเสียค่าปรับ ครับ
แต่คุณไพโรจน์ณตอนนั้นเนี่ยเป็นเจ้าของที่ถือหุ้นใหญ่แต่มันมีปัญหาช่วงโควิดเขาก็ไม่รับรู้มาก่อนว่ากรรมการชุดเดิมเนี่ยให้คนที่เป็นเจ้าของครูกายแก้วมาเช่าพื้นที่
ครับ ครับ
แล้วณตอนนี้พอเขาเข้ามาดูกิจการเนี่ยก็พบว่าเฮ้ยมันผิดกฎหมายแล้วการรถไฟเนี่ยมาปรับไป1.3 ล้านก็เลยให้ย้ายครูกายแก้วออกจากพื้นที่
โอ
หลังจากที่ย้ายเสร็จ้เนี่ยคุณไพโรจน์ตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยนะคะอธิบายให้ฟังว่าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นผู้ถือหุ้นบาซาแบงคอกก็คือโรงแรมตรงนั้นเนี่ย80%จดทะเบียนมาตั้งแต่ปี 2552 แต่ปรากฏว่าตอนปี 63 เนี่ยเกิดวิกฤตโควิด -19 โรงแรมเนี่ยประสบปัญหานายชาญซึ่งเป็นกรรมการอีกคนหนึ่งแต่ว่าถือหุ้น
ครับ
20% แนะนำให้บริษัทเนี่ยเข้าฟื้นฟูกิจการแล้วนายชาญเนี่ยห้ามไม่ให้คุณไพโรจน์คือคนเมื่อกี้นี้
ครับ
เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการฟื้นฟูกิจการด้วยแล้วหลังจากนั้นปรากฏว่านายชาญซึ่งเป็นกรรมการชุดก่อนเนี่ยก็ให้เจ้าของครูกายแก้วมาเช่าพื้นที่อันนี้คือที่มาที่ไปว่าทำไม เจ้าของครูกายแก้วจึงมาเช่าพื้นที่ตรงนั้นได้
อ๋อ
แล้วพอกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาการรถไฟบอกว่าตรงนี้มันไม่สามารถเช่าเป็นพื้นที่ได้นะเพราะว่ามันเป็นลานกิจกรรมเอาไว้เผื่อมีเหตุการณ์อย่างเช่นไฟไหม้มีการรวมพล
ครับ ไม่ใช่จะมาเอารูปปั้นอะไรมาวาง
อันนั้นไม่ได้เนี่ยค่ะคุณไพโรจน์ก็เลยเข้ามาเคลียร์แล้วก็เสียค่าปรับกับการรถไฟแล้วก็บอกว่าใครที่เป็นเจ้าของครูกายแก้วให้มาย้ายออกทีเนี้ยไม่มีคนมาย้ายออกมันก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทางคุณไพโรจน์ต้องย้ายออกในวันนี้
แล้วค่าปรับเนี่ยจ่ายไปแล้ว
แล้ว จ่ายไปแล้ว 1.3 ล้าน
ให้การรถไฟ
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากได้กายแก้วคืนเอาเงินมา
เอาเงินมา1.3 ล้านมาจ่าย
เขาก็เลยเรียกว่าเป็นค่าไถ่ครูกายแก้ว
<laughs> อันนี้คือที่มาที่ไป
เห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไดโนเสาร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมก็มีการขายไป
ใช่คือเมื่อก่อนหน้าตรงนี้มันจะไดโนเสาร์4ตัว
เฮ้ยผมว่าเอาไดโนเสาร์กลับขึ้นมา
ขายไปแล้วไง
ขายไปแล้วเหรอไปติดต่อสวนนงนุชแนะนำ
ขายไปแล้ว <laughs>
ขอซื้อมาสักตัวหนึ่งสวยด้วยที่สวนนงนุชฮะมีหลายตัว
มีเยอะ ค่ะ
นะนี่ในครูกายแก้วนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นแล้ว
ค่ะ อยู่ลานจอดรถด้านหลัง
ไม่ได้ประจำการตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
คนที่อยู่ลานจอดรถสิทีนี้ผวาแทน <laughs> แต่ผ่านพิธีถอนไปแล้วถอนดวงวิญญาณออกไปแล้ว
ปัดเป่าไปแล้ว
ปัดเป่าไปแล้วนะโอ้โหเล็บแดงมากคุณมิว
ค่ะ <laughs>
นะเล็บแดงมากถ้าเป็นสมัยผมเด็กๆเนี่ยเด็กๆต้องทาเล็บแดงๆเนี่ย
เหรอ
ผู้ชาย
อ๋อ
เพื่อป้องกันผีแม่ม่ายมาเอาไปอยู่ด้วย
อ๋อเป็นความเชื่อ
เป็นความเชื่อ
แต่ครูกายแก้วนี่มีประเด็นตั้งแต่ตอนที่เคลื่อนย้ายแล้วไปติดสะพานลอยจำได้ไหมคะ
ฮะแล้วหวยก็ไม่ออก ไม่แม่นตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ไม่แม่น
<laughs> ก็เลยไม่ค่อยปังเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะเอาส่วนอีกเรื่องหนึ่งอัปเดตคุณหมอเหรียญ